สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน โดยวันนี้พบกับช่อง Star Comment ช่องแห่งการรวบรวมความคิดเห็นและคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาติและอาเซียนนะครับ หลังมูฮัมหมัด มุตมามูซานั้น ดาวยิงตัวเก่งของฟุตซอลทีมชาติไทยนั้น สามารถปลดล็อกประตูแรก ในลีกสเปนได้สำเร็จนะครับ ให้กับต้นสังกัดคอนโดบา ก่อนเจ้าตัวจะช่วยให้กับทีมคอนโดบาเปิดบ้านเสมอต่อคู่มาเยือนไป 3-3 นะครับ ด้วยผลงานของ มูฮัมหมัด อุสมานมูซานั้น ให้กับต้นสังกัดคอนโดบา ลงสนามไป 3 นัด และสามารถยิง 1 ประตูได้ในนัดล่าสุดนี้นะครับ หลัง มูฮัมหมัด อุสมานมูซานั้นยิงประตูแรกได้ ให้กับต้นสังกัดคอร์โดบาได้นั้น ได้มีความคิดเห็น และคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียน ได้มีความสนใจอยู่มากนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นกันนะครับ และนี่ก็เป็นความเห็นและคอมเมนต์ของแฟนๆอาเซียนนะครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์แรก ว้าว ยินดีด้วยเพื่อนชาวไทย คอมเมนต์ของท่านต่อมานะครับ ยินดีด้วย กาเบรียล เคซุส คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ เขาเป็นลูกครึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุด เขาเกิดและโตในประเทศไทย และได้เรียนรู้ทักษะฟุตซอลในประเทศไทย คอมเมนต์ของท่านต่อมานะครับ หวังว่าผู้เล่นชาวอินโดนีเซียจะสามารถเล่นในลีกฟุตซอลยุโรป ขอแสดงความยินดี กับเป้าหมายแรกของมูฮัมหมัด อุสมานมูซา คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ ฉันประทับใจ ในตัวผู้เล่นคนนี้มาก คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ ดาวแห่งฟุตซอลไทย คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ เขาเป็นนักฟุตซอลที่ดีที่สุดในอาเซียน และ ก็มีคอมเมนต์มาตอบกับคอมเมนต์ด้านบนว่า เวียดนามก็มีผู้เล่นที่ดีเช่นกัน คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ประเทศไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม อาเซียนมาจับมือกัน คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ เขาหยุดเล่นให้อาร์เซนอลแล้วหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ขอให้โชคดี มูฮัมหมัด อุสมานมูซา คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ มูฮัมหมัด โชว์คุณภาพลีลาที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ของท่านถัดไปนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่อันตราย คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ เป็นงานที่ดี คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ 1 จุดโทษ 1 ประตู สู้ต่อไปนะ มูฮัมหมัด ไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดี อุสมานมูซา และนี่ก็เป็นความเห็นสุดท้ายของแฟนๆอาเซียน จำเป็นต้องได้รับการยอมรับ อุสมานมูซา เหนือกว่าอีวานิดหน่อย คอมเมนต์นี้ที่กล่าวถึงอีวานั้น อีวาคือนักเตะฟุตซอลของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ จบไปแล้วนะครับ กับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนๆอาเซียนนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment ได้เลยนะครับ ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ